ส่วนมากไอ้ ถ้าเป็นอาบูนั่นจะเป็นหน่วงแม่เหล็ก แต่ถ้าของชิมาโน่นี่มันส่วนมากมันจะเป็นไอ้เขาเรียกอะไรหน่วงเม็ดลา
ครับ
ถ้าเราเข้าใจเล่นมันก็ง่ายเหมือนกันเวลาปรับหน่วงอ่ะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
คันนี้ก็สวยนะครับนี่
เออ
ลายคอร์สไปเลย <laughs> ราคาก็ อันนี้คันเท่าไหร่ครับราคาสูงไหม
โอ้ คันนี่เหรอ จำไม่ได้
ของอะไรเนี่ย Monster
Monster Commando ของ Monster ก็แพงอยู่นะคันหนึ่งก็ตกประมาณ
ครับ
4,800อ่ะทั้งคันทั้งรอกอะตอนนั้นซื้อมานะเฉพาะคันนะคันกับรอกไอเนี่ยรอกไอชิมาโน่เนี่ยเมื่อก่อนมาด้วยกันไง
ครับ ครับอ๋อมาแยกชุด
4,800 เออพร้อมสาย โหแพงมากเลย แต่ว่ามาเปลี่ยนรอกเปลี่ยนรอก
ว่าอยู่ คันสวย เวท10-20ครับนี่
10-20ตัวนี้
แข็งเลยตัวนี้
แข่งเล่นชะโด
ยิ่งคันท่อนเดียวยิ่ง drifting สุดยอดเลยครับนี่
เออ
ไม่กลัว ผมเคยตีไปแล้ว มันไปอีกท่อนปลายมันหลุดไปด้วยกัน
เออ มันจะ
<laughs> ตีไปนานๆมันจะ
อะไร acting action มันดีกว่ากันเยอะกับพวกสองท่อนนะเพราะสองท่อนมันจะไป
ครับ ครับ
แข็งอยู่ตรงกลางไงตรงที่เราต่อท่อนไง
ครับ
เออมันจะไปตรงนั้น แต่ถ้าตีไปอันไหนดี ตีดีกว่าบอกว่าท่อนเดียวตีดีกว่าแน่นอน action ดีกว่า
คันนี้สวยครับ สวยเลยทีนี้
เล่นปลาใหญ่ได้ไอ้ตัวเนี้ยคันเนี้ยไม่มี
เข้าบ่อสบายเลยครับเนี่ย
อ่า แต่ชับมือด้วยด้ามจับมันก็เหมาะมือมากใหญ่
เนี่ย ครับ
ลง
ใหญ่
ซื้อเท่าไหร่นะ
เอ่อ780
ลงเฟซโพสต์ขายต่อ
เนาะ
ก็ได้ไอเมย์มันยังขายเลยเนี่ย ซื้อเสื้อมาใส่ครั้งเดียวแล้วก็ลงเฟซขาย ลงเฟซขาย
เอาไว้นั่นแหละก่อน
เอาไว้
แต่วีว่านี่ดีอย่างหนึ่งนะครับมันมีอะไรนะครับ
แล้วมันมีอะไร
ถึงว่าราคาเป็น
วีว่าชิมาโน่
ครับมีอะไร
อาบูพวกนี้มันจะมีอะไร ส่วนยี่ห้ออื่นก็คือไม่ค่อยมี
ของเพื่อนเค ยเขาควายพังคันร้านเล็กๆยังมีอะไรให้เลยฮะ
อืม
ดีถือว่าดีอยู่แต่ว่า
ส่วนมากมันพังเพราะเขาควายนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าอาก็ไม่รู้นะว่าเขาควายมันคืออะไรไม่เคยแกะดูไม่เคยเลย
ตรง มันก็ชุดนี้แหละครับชุดที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาครับ เนี่ยมัน วิ่งเข้าวิ่ง
บางทีเขาว่าตีแล้วมันแบบไงมันไม่ล็อกอ่ะใช่ไหมมันตัวเก็บสายมันไม่ล็อก
ครับ ใช่ครับมันไม่ใส่ให้
ใช่ไหม
คือมันพังมันส่วนมากมันจะเกลียวมันจะรูดออกมาครับ
มันจะอยู่กับที่เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเวลา
เวลาหมุน
เรากอเข้ามานี่สายมันก็จะทับกันเวลาไปตีอีกมันก็ไม่ได้นะครับ
เออ นั่นแหละ
นี่ถ้าส่วนมากจะพังตัวนี้กันบ่อยซะบ่อยแต่ตัววีบ้านนี่ก็คือมันมีอะไรครับ
อืม แต่ส่วนมากของอาซื้อเมื่อก่อนซื้อรอกราคาถูกๆมามันเป็นแบบนี้แหละทิ้งไปเลยไม่ซ่อมไม่อะไรทิ้งอย่างเดียว ซื้อมาแค่ตัว500-600
ครับ
ทิ้งเลยซ่อมก็ไม่คุ้มหรอก
ซ่อมก็